สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเจอกันในคลิปที่สองนะครับเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆมัดรวมสีนอยนะครับงวดประจำวันที่สี่นะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเมื่อวานนี้มาดูนะครับว่าของเรา ในเลขตารางมาคู่ไหนบ้างนะครับ ของเราเมื่อวานนี้ผมให้วิ่งสามเนาะวิ่งสามรูดหกไปนะครับพี่ๆเฉพาะกิจนะครับสามหกศูนย์กับแปดแปดนะครับรอบแรกของเรา อืมมีแต่ สามหกเก้านะครับหกสามสองเนาะนะครับสามหกศูนย์ไม่มีเลยนะครับใครเอาหกไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่หกศูนย์เนาะมาแค่สายรูดนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับหนึ่ง สอง สี่กับเจ็ดสี่นะครับพี่ๆ ของเราในตัวเจาะไม่มีเนาะแต่ว่าเลขตารางเรามา นี่เลยนะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับผม แล้วก็สองสี่ด้วยเนาะอืมนะครับ สองสี่ด้วยนะครับผม เนี่ยตารางมาทั้งเจ็ดสี่ สองสี่เลยนะครับ ถ้าท่านใดที่จับเลขวินตารางก็ได้เฮบนล่างนะครับรอบนี้ ส่วนในรอบปกติห้าห้าหกกับห้าเจ็ดนะครับห้าห้าหกกับห้าเจ็ด หกห้าของผมไม่มีนะครับพี่ เนาะหกห้าไม่มีเลยนะครับใครรูดที่หกเข้าไปที่ห้าหกนะครับมาแค่สายรูดนะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับศูนย์เจ็ดหนึ่งกับแปดสองนะครับของเราในรอบนี้ไม่มีนะครับก็สรุปแล้วนะครับพี่ๆหก มาแค่สายรูดเนาะสองรอบก็คือรอบเฉพาะกิจแล้วก็รอบปกตินะครับผม ส่วนเลขตารางนะครับมาในรอบพิเศษเนาะบนล่างเลยนะครับก็ยินดีกับสายรูดแล้วก็สายจับวินด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมทุกครั้งก็ขอฝากบ้านไว้ในอ้อมใจพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเนาะเป็นบ้านเสี่ยงโชคแอดมินของบ่าวหลองเองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับหรือว่าพี่ๆสมาพี่ๆสมาชิกท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับผม สำหรับเลขตารางของเราในงวดนี้ผมให้ไปที่เลขหก เลขแปดนะครับ เลขสาม เลขเก้า เลขสองนะครับผมแล้วก็ เลขเจ็ด นะครับพี่ๆ สาม เก้า หก สอง แปด เจ็ดนะครับ ส่วนสายวิ่งสายรูดนะครับในโค้งสุดท้ายผมให้วิ่งไปที่เลขสอง สายรูดให้ไปที่เลขหกนะครับ สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้านะครับ หก สาม หก เจ็ด หก แปด หก เก้านะครับผม สามตัวผมให้ไปที่ ผมให้ไปที่หก สอง เจ็ดนะครับ สอง หก เก้านะครับผมนี่เลย สองเจ็ดนะครับแล้วก็ สองเก้า หกเจ็ดนะครับผม เลขตารางก็คือเลขสองเนาะกับเลขหกนะครับใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับจับวินที่เลขตารางได้นะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็มาเจ็ดสี่ เจ็ดสี่กับสองสี่เนาะนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเป็นความชอบของแต่ละบุคคลนะครับพี่ๆบางท่านอาจจะชอบจับวินพี่ๆบางท่านอาจจะชอบในตัวเจาะนะครับเนาะก็ขอให้มาทั้งจับวินแล้วก็ในตัวเจาะก็แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผมวันนี้เนาะเรามีนัดกันที่สปป.ลาวด้วยนะครับในช่วงเย็นนะครับเนาะสองทุ่มกว่าๆนะครับเนาะสอง สองทุ่มยี่สิบกว่าๆนะครับวันในงวดก่อนนั้นมาเก้าแปดตรงๆในงวดนี้ขอให้แตกสามตัวก็แล้วกันนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ